สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะพามาดูว่าปืนลูกซองของผม Benelli M2 SP เวลายิงด้วยกระสุนยี่ห้อต่างๆ มันจะติดขัดไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูก เก้า เมตรของ เอ็น อาร์ ซี ตรงนี้ก็เป็นลูก เก้า เมตรของ Winchester Super X นะครับ นี่ก็จะเป็นลูก เก้า เมตรของ Mirage แล้วก็ เก้า เมตรของ Bullet Master นะครับ แล้วก็เป็นลูกลูกปลาย Birdshot ของ Zala นะครับ ไปดูเลยครับ เรามาดูที่ลูกปลาย Birdshot ของ Zala กันก่อนเลยนะครับ สี่นัดนะครับ โอเค ไม่มีปัญหาไม่ติดขัดนะครับ ต่อมาก็เป็นลูก Bullet Master นะครับ เก้า เมตร ก็จะยิงแบบช้าๆนะครับ ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะครับ ต่อไปเป็นลูก เก้า เมตรของ เอ็น อาร์ ซี นะครับ บอกสีแดง สี่นัดนะครับ ก็ไม่ได้ติดขัดเช่นเคยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ขาเป้าจะหักไหมนะ โอเค ต่อไปก็เป็นลูกของมิลาดเก้าเมตรนะครับ ก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นลูก เก้า เมตร Winchester Super X นะครับ ก็ไม่ได้ติดขัดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ